โอ้โห พี่น้องเบิ่งอีหยัง นี่คือ เวทีแสงสีเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้ครับผม มาแล้วมาแล้วพี่น้อง สวยงามอลังการนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยปีนี้ บอสโจ จัดหนักจัดเต็มอีหลีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวทียังตั้งอยู่โดมนะครับผม ยังไม่เคลื่อนไปบริเวณงานนะครับ
เอาถ่ายได้แล้วเหรอ
พ่อผมถ่ายไว้เพราะว่าเพิ่นว่า4 ทุ่มลงได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวผมสิบ่ได้ถ่ายเลยจักหน่อยเพราะว่าสิขึ้นไปเต้นแล้วปาดพี่น้องเบิ่งจอนะครับ เพิ่นว่าบอสเพิ่นว่าจอนี่ประมาณ10 ล้านนะครับผมถ้าผมจำบ่ผิด แล้วก็แสงสีเสียงนะครับ พี่น้องรอรับชมได้เลยนะครับ มื้อเปิดวงนะครับผม 24 กันยายน 67 นี้นะครับ พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลนะครับ เปิดฤดูกาล 67-68 นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผม ก่อนจะทำการซ้อมใหญ่วันนี้นะครับ ซ้อมใหญ่สอดแจ้งนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังเช็คนะครับนี่ฮะมีไฟส่องเข้าหน้าเวทีนำนะครับ พี่น้องครับ สองข้างสองข้างเวที โอ้ยสวยงามอลังการอีหลีครับผม เนี่ยเหลี่ยมมาบมาบนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นกะกำลังเช็คระบบ เช็คฟืนเช็คไฟนะครับ ต่างๆนะครับผม บอกได้เลยว่าบ่คือไผนะครับ พี่น้องฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เวทีฉากแสงสีเสียงต่างๆนะครับผม รูปแบบการแสดงสิเป็นจั่งใดนั้นเดี๋ยวพี่น้องรอรับชมนะครับ 24 กันยายนนี้นะครับผมเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ คล้ายๆกับ Transformer นะครับผม <laughs> ผมคิดว่าสนอกว่าพี่น้อง ตอนนี้ ทางหลังเวทีนะครับใต้เวที พี่ๆแดนเซอร์นะครับกำลัง แต่งหน้านะครับผมแต่งหน้าแต่งตัวเพราะว่าวันนี้เราจะเปิด เวทีเปิดการแสดงให้พี่น้องได้รับชมประมาณ 2-3 โชว์นะครับผม ถ้าเป็นไลฟ์สดจะอยู่ในกลุ่มปิดนะครับอยู่ในกลุ่มปิดนะครับ มื้อนี้ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่า 4 ทุ่มบอสเพิ่นบอกว่า ให้ถ่ายคลิปลงได้นะครับ ตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณทุ่มครึ่ง นี่คือสุดยอดความอลังการของ ฤดูกาลนี้นะครับ <coughs> มีเพชรเม็ดใหญ่ๆหมุนจุลุนจุลุนอยู่หม่องกลางนะครับพี่น้องสังเกตดีๆนะฮะอยู่ใต้ฉากนะครับ ยามไฟส่องถืกเหลี่ยมมาบมาบนะครับ ด้านข้างเวทีนะครับ ก็จะเป็นจอนะครับผมคานไฟข้างบน ก็เป็นจอนะฮะ ส่วนด้านหลังก็ เป็น จอเต็มหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นโครง ไฟต่างๆนะฮะ นี่คือแท่นมิกเสียงนะครับผม สำหรับซ้อมในคืนวันนี้นะครับเป็น พี่มอสคนเดิมนะครับอาจารย์มอสนะครับ
เป็นไงมื้อนี้เฮาใส่ชุดเพชรได้มื้อนี้
<laughs>
จัดเต็มได้มื้อนี้
จัดเต็มสอดแจ้งเลย
สอดแจ้ง
เสมือนจริงทุกอย่างซ้อมเสมือนจริง
เสมือนจริงแบบ 100% โอ้เบิ่งอันสะออนเพชรหมุนๆนี่แม่นแล้ว
นะผมมากัน
หากสะสมได้เด้อครับนี่
แมนเพชรอันเม็ดใหญ่ๆนะครับหมุนอยู่หม่องกลางนะครับ ยามไฟส่องไปถึงนี่เหลี่ยมมาบ
นี่คือจังไฟเทคอยู่เนาะ
แมนครับ สวยงาม โอ้สวยงามอีหลี นี่คือเราทีมงานนะครับผม ทีมงานหลายๆแผนก สร้างไฟนะครับ <coughs> ทีมงานไลฟ์สด จูดี้ก็มานะครับผมวันนี้
มื้อนี้จักทุ่มเปียกเฮาลั่นคอนเสิร์ต3บ่3หรือ4
ประมาณนี้แหละครับประมาณ
ประมาณนี้เนาะประมาณ 3ทุ่ม
3 ทุ่มครับ ฤดูกาลนี้นะครับ ปีนี้นะครับ ผม ออกเพลงกับ พี่อาจู แล้วก็ พระเอกกดนะครับ แล้วก็พี่อั่งเปานะครับ4คน แล้วก็เปียกนะครับ
คลิปนี้มันอาจจะ
เพลงใดนั้นเดี๋ยวพี่น้องติดตามรับชมนะครับ 24 กันยายนนี้นะครับผม เจอกันแน่นอนเครื่องเสียงกับ บ่น้อยหน้าผู้ใดอยู่แล้วนะครับ แสงสีเสียงนะครับ ฤดูกาลนี้ จัดเต็ม เดี๋ยวผมสิขออนุญาตไปแต่งตัวนะครับ เตรียมตัวขึ้นโชว์นะครับผม เตรียมตัวขึ้นโชว์นะครับ อีกสักครู่ ก็จะเป็นการซ้อมใหญ่ ลั่นจนสอดแจ้งนะครับ จากคอนเสิร์ตจนเขาล่ำเรื่องนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
เฮาแต่งตัว
แม่นครับ ขอพบพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันเปิดฤดูกาลนะครับ 24 กันยายนนี้เข้ากลุ่มได้ครับผม เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ